ผักชีฝรั่งเนี่ยถ้าเราซื้อจากตลาดมาเขาก็จะมัดมาเป็นแบบนี้ ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับการใช้ผักชีฝรั่งในการประกอบอาหารนะครับเราก็จะใช้ส่วนที่เป็นใบเป็นยอด มันก็จะเหลือส่วนที่เป็นเหง้า ส่วนนี้โดยปกติแล้วเราก็จะนำไปทิ้ง เราสามารถที่จะนำมาแต่งแล้วก็นำไปปลูกได้ ขั้นตอนแรกให้เราตัดรากก่อน เราจะเหลือรากไม่เกิน1เซนเพื่อเป็นการกระตุ้นให้รากใหม่มันขึ้นมาใหม่ ต่อไปให้เรานำไปแช่ในน้ำเปล่าประมาณ 3 ชั่วโมงเป็นอย่างน้อย เพื่อที่จะให้เหง้าเขาเนี่ยดูดซับน้ำได้ดีที่สุด เราไม่จำเป็นต้องเติมให้ท่วมนะครับ เราเอาส่วนที่เป็นรากเนี่ยลงไปแช่ในน้ำเฉยๆก็พอ หลังจากที่เราแช่เป็นเวลา 3 ชั่วโมงแล้วนะครับ เราก็สามารถนำไปปลูกได้เลย ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะไปเตรียมดินปลูก ซึ่งวันนี้เราจะปลูกในกระถาง เราจะใส่ประมาณ 90% ดินที่ดีสำหรับผักชีฝรั่งเนี่ยก็คือเป็นดินที่มีความร่วนซุย เก็บรักษาความชื้นได้ดีด้วย เราใช้เป็นดินหมักใบไม้ ขั้นตอนต่อไปเราก็สามารถที่จะนำเอาเหง้าผักชีฝรั่งมาปลูกได้เลยทำเป็นหลุมให้มีความลึกประมาณ 1-2 เซนก็พอ ตัวนี้เราก็ใส่ไปเลยหลุมละเหง้านะครับ ความห่างในการปลูกจะประมาณเหง้าละ 10 เซน หลังจากที่เราปลูกเสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการรดน้ำได้เลยนะครับ